สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขกายสบายใจ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง สมหวังดั่งใจชีวิตแจ่มใส โรคภัยห่างไกลตลอดปีใหม่เลยนะ สุขสันต์วันปีใหม่ อารมณ์แจ่มใสเบิกบาน ปีใหม่เฮฮา ให้สุขหรรษาตลอดปี วันนี้วันดีวันปีใหม่ ขอเทพไท้อวยชัยให้สมหวัง มีความสุขถ้วนหน้าทุกคืนวัน แม้ยามฝันยังสุขทุกเวลา เย่เย่เย่ ปีใหม่แล้ว ขอให้ไม่แห้วเหมือนปีที่ผ่านมา ฝากความคิดถึงแทนคำสวัสดี ฝากคำคำนี้ก่อนวันขึ้นปีใหม่ Happy New Year แกะห่อของขวัญปีนี้ เจอเชอความปรารถนาดีที่มีให้ แอบซ่อนอยู่ในของขวัญที่ส่งไป ปนกับความปลื้มใจที่ให้เธอ ขอให้ปีใหม่คิดดี ทำดี และพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี และตลอดไป ขออวยชัยให้มีความสุข สมหวัง มีพลังในการต่อสู้ Happy New Year คิดถึงเธอมากๆ แต่วิ่งไปบอกคงไม่ไหว ทำได้แค่ส่งใจไป Happy New Year ส่งใจดีๆมาให้ ของขวัญเอาไว้ที่หลัง แค่นี้ก็สุขใจจัง ขอให้เธอสมหวังตลอดปี ปีใหม่วันใหม่เริ่มชีวิตใหม่ สุขสนุกสดใสสุขสำราญ เบิกบานใจสวัสดีปีใหม่ คิดถึงคนอ่านเลยต้องไลน์มาว่า Happy New Year หยิบโทรศัพท์มาดูนาฬิกา ได้เวลา 5 4 3 2 1 เย่ Happy New Year จะปีใหม่แล้วเหรอ ฉันเพิ่งชินกับของเก่าล่ะ หวัดดีปีใหม่จ้า หนาวแล้วคืนนี้ พรุ่งนี้ปีใหม่ อวยพรจากใจให้เธอโชคดี ขออวยพรให้ปีใหม่เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณโปรดปราน เช่น เงิน ของอร่อย และผู้ชายหล่อๆ ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านมา ขอให้สุขหรรษาเฮฮาตลอดปี ปีใหม่นี้ต้องให้เปิดไฟเหมือนแท็กซี่มั้ย ถึงจะรู้ว่ายังว่างอยู่ ปีชงให้ไปทำบุญ แต่ถ้าปีนี้เกิดรักคุณ ต้องทำยังไง เย่เย่ ปีใหม่แล้ว ขอให้ไม่แห้วเหมือนปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์ คือกำลังใจให้ทำคลิปนะคะ